สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์กลับมาพบกับแม่มดน้อยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของคนที่เกิดในราศีกันย์หรือว่าอาจจะมีลัคนาการเกิดนะคะ สถิตอยู่ในราศีกันย์หรือว่าอาจจะเป็นตำแหน่งดาวศุกร์ก็ได้นะคะ แม่มดน้อยจะเน้นการคำนวณวันตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ แล้วก็จะเน้นการอ่านพลังงานของไพ่เป็นหลัก ถ้าถามแม่มดน้อยนะคะว่าถ้าเราจะดูดวงเรื่องความรักน่ะ เราควรจะเน้นอะไรดีระหว่างราศีลัคนาหรือว่าตำแหน่งดาวศุกร์ แม่มดน้อยมองว่ามันขึ้นอยู่กับตัวของคนแต่ละบุคคลจริงๆนะคะ แต่ถ้าส่วนตัวของแม่มดน้อยแล้วน่ะ แม่มดน้อยจะเน้นลัคนาแล้วก็ดาวศุกร์โดยเฉพาะตำแหน่งดาวศุกร์นะคะ เพราะว่าดาวศุกร์เปรียบเสมือนดาวที่เป็นตัวแทนของความรัก การทำนายดวงชะตานะคะ จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมโดยทั่วไป แม่มดน้อยอยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็รับฟังเยอะๆ เราดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแต่เหนือสิ่งอื่นใด ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องตั้งอยู่บนเหตุและผลของความเป็นจริงเยอะๆ อย่าให้หัวใจลงคำทำนาย แล้วก็อย่าให้คำทำนายลงหัวใจ แม่มดน้อยขออนุญาตเลือกไพ่ไว้ให้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย สิบเหรียญ The Fool ห้าดาบ สิบถ้วย คิงถือเหรียญ สองเหรียญ ควีนถือเหรียญ สองถ้วย Financial and Career Worth Waiting for Healing Family Issue Past Life Relationship Following Your Heart Eros ราศีกันย์จะมีสัญลักษณ์ประจำราศีนะคะ ก็คือสัญลักษณ์จะเป็นรูปหญิงสาว แล้วก็จะอยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวพุธ ชาวราศีกันย์นะคะ จะเป็นราศีราศีหนึ่งที่อยู่ในธาตุดิน แต่ด้วยความเป็นธาตุดินของชาวราศีกันย์เนี่ย ก็ยังมีความโอนอ่อนผ่อนตามนะคะ สามารถปรับตัวได้ตามยุคตามสมัย ซึ่งอาจจะแตกต่างจากราศีที่เป็นชาวธาตุดินราศีอื่นๆ ชาวราศีกันย์ถือว่านะคะ เป็นคนที่ชอบเรียนรู้ เป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้อยู่เรื่อยไป แล้วก็ถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆในชีวิต ชาวราศีกันย์นะคะ จะเป็นราศีที่สามารถปรับตัวได้เร็วมากนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับชาวราศีธาตุดินธาตุอื่นๆ ด้วยความที่มีดาวเจ้าเรือนเป็นดาวพุธนะคะ ชาวราศีกันย์จะมีวาจาที่เป็นเสน่ห์ ถ้าชาวราศีกันนะคะทำงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของการใช้คำพูด การเจรจาประชาสัมพันธ์ หรือว่าจะต้องไปติดต่อเกี่ยวกับทางด้านเรื่องธุรกิจนะคะ เป็นตัวกลางติดต่อนะคะ ระหว่างบุคคลสองคนชาวราศีกันก็จะประสบความสำเร็จมากนะคะ ด้วยความที่เป็นคนที่ช่างสังเกตแล้วก็รอบคอบของชาวราศีกันนี่แหละ ข้อด้อยของชาวราศีกันสิ่งที่ชาวราศีกันจะต้องระมัดระวังอย่างมากนะคะ ชาวราศีกันเนี่ยเวลาที่เราอยู่นะคะ กับเพื่อนร่วมงานหรือว่าอาจจะอยู่กับเพื่อนสนิทของเรา สิ่งที่ชาวราศีกันจะต้องระมัดระวังก็คือบางครั้งเนี่ยคนรอบข้างเขาก็อาจจะมองว่าชาวราศีกันนะคะ เป็นคนที่ชอบจ้องจับผิด ชาวราศีกันนะคะ บางครั้งก็อาจจะมองดูว่าอาจจะจู้จี้จุกจิกนะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่ ชาวราศีกันนะเป็นคนที่สนใจแล้วก็ใส่ใจรายละเอียดของคนรอบข้าง ในเรื่องของความรักนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยกันแล้วกันนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ แม่มดน้อยมองว่าพลังงานไพ่นะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ขึ้นมาค่อนข้างที่จะมีความหมายไปในทิศทางที่ดี มีลักษณะของไพ่สิบถ้วยขึ้นมา แม่มดน้อยจะเรียกว่าไพ่ใบนี้จะเป็นความอบอุ่นของครอบครัวนะคะ จะเป็นไพ่อธิษฐาน ทำไมถึงได้เรียกว่าไพ่อธิษฐานล่ะลองสังเกตว่านะคะในรูปเนี่ยมีลักษณะของคนที่เป็นครอบครัวนะคะสองสามีภรรยานะคะกอดกันอย่างมีความสุข เด็กๆก็นะคะกระโดดโลดเต้นอย่างมีความสุขไพ่ใบนี้แม่มดน้อยนะคะ แล้วก็นักพยากรณ์อื่นๆ จะเรียกว่า The Wish Card หรือว่าเรียกว่าไพ่อธิษฐานนั่นเอง ไพ่ใบนี้นะคะจะส่งผลให้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์น่ะในเรื่องของครอบครัวนะคะจะมีความอบอุ่น ความเห็นอกเห็นใจ ความเข้าอกเข้าใจกันมากนะคะ มันมีลักษณะของไพ่สองถ้วยขึ้นมาด้วย หมายถึงการประนีประนอม แต่อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ชาวราศีกันที่มีครอบครัวแล้วจะต้องระมัดระวังให้มากนะคะ มันมีลักษณะของไพ่ห้าดาบขึ้นมา ลักษณะของไพ่ห้าดาบเนี่ยบ่งบอกถึงให้ระมัดระวังปัญหาความขัดแย้งนะคะ กันในครอบครัว กับคู่ครองกับบุตร โดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของอีโก้ ทิฐิ การเอาชนะซึ่งกันและกัน สังเกตว่าไพ่ห้าดาบเนี่ยผู้ชายคนนี้นะคะ เหมือนเขาชนะสงคราม คนสองคนข้างหลังก็เดินจากไปเหมือนกับการแพ้สงคราม ในเรื่องของครอบครัวนั้นนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเอาทิฐิเราอคติอีโก้เข้าหากันเนี่ย มันจะไม่มีคำว่าแพ้หรือว่าชนะ มันก็จะมีคำว่าสูญเสียทุกๆฝ่ายนะคะ สิ่งนี้เองที่ชาวราศีกันที่มีครอบครัวแล้วจะต้องระมัดระวังก็คือปัญหาความขัดแย้ง โดยเฉพาะในเรื่องคำพูดกับคนในครอบครัว สิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในเรื่องของคำพูดการเจรจานะคะ กับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าคนที่เขามีอิทธิพลมากกว่าเรา ลักษณะของไพ่ห้าดาบเนี่ยอาจจะหมายถึงการมีปัญหากับผู้ใหญ่นะคะ ในเรื่องของการงานเช่นเดียวกันนะคะ ต้องพยายามหลีกเลี่ยงปัญหาตรงนี้ไว้ให้ดี เรื่องของการเงินนะคะ มันมีไพ่ลักษณะไพ่ใหญ่ๆที่ขึ้นมาถึงสามใบ ที่บ่งบอกเกี่ยวกับทางด้านเรื่องของการเงิน แต่มันมีลักษณะของไพ่สองเหรียญเข้ามาลักษณะของไพ่สองเหรียญเนี่ยบางคนนะคะอาจจะมีปัญหานะคะและความเครียดเกี่ยวกับทางด้านเรื่องของการเงินตึงมือ มีไพ่ Financial and Career เข้ามาด้วย ชาวราศีกันย์ที่มีครอบครัวแล้วรู้สึกว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยอาจจะโฟกัสไปที่เรื่องของการงานการเงินจะมี ความเครียดเรื่องจุกจิกใจที่อาจจะเกิดจากภาระค่าใช้จ่ายที่มันอาจจะดูแล้วนะคะ ไม่ค่อยจะสมดุลกับรายรับสักเท่าไหร่อาจจะมีรายจ่ายออกไปเยอะนะคะ แต่มันจะมีลักษณะของไพ่ที่แสดงถึงการอุปถัมภ์ค้ำชูขึ้นมา ก็คือลักษณะของไพ่ Queen of Pentacles หมายถึงอาจจะได้รับความช่วยเหลือที่ดีจากคนที่เกิดในราศีธาตุเดียวกัน ก็คือคนที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภกันย์มังกร แต่ต้องระมัดระวังนะคะ อย่ามีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ โดยเฉพาะในช่วงประมาณกลางๆเดือน ไม่อย่างนั้นนะคะ มันอาจจะทำให้สิ่งที่เรารอคอยแล้วก็ความช่วยเหลือนะมันอาจจะล่าช้าก็ได้ มันมีลักษณะของไพ่สิบถ้วยเข้ามาขึ้นมาพร้อมกับไพ่ King of Pentacles นะคะ ถ้าใครทำเกี่ยวกับทางด้านเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ขายที่ดินนะคะ ก็จะไปได้ดีเลยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ แต่ถ้าใครจะซื้อที่ดินซื้อรถนะคะ ซื้อบ้าน หรือว่าจะขายที่ดินขายรถขายบ้าน มันมีลักษณะของไพ่สิบเหรียญขึ้นมาพร้อมกับไพ่สิบถ้วย แล้วก็ King of Pentacles พร้อมกับ Queen of Pentacles ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็จะมีความสำเร็จนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องปัญหาความขัดแย้งกับคนที่เขามีอิทธิพลมากกว่าเรา กับผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะเกี่ยวกับทางด้านเรื่องของคำพูดนะคะ ในเรื่องของครอบครัวความรักนะคะ จะมีความเข้าอกเข้าใจ แล้วก็ประนีประนอมกันมากขึ้น ถึงแม้ว่ามันจะมีลักษณะของไพ่ห้าดาบเข้ามา ซึ่งเป็นตัวอุปสรรค ตามพื้นดวงมีอิทธิพลของไพ่ The Fool เขาบอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามอุปสรรคใดๆที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ที่มีครอบครัวแล้ว ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยไพ่ The Fool เขาบอกว่าให้เราทำตัวสบายๆนะคะ ให้ปล่อยวางเยอะๆ แม่มดน้อยมองว่าในเดือนกุมภาพันธ์ก็ยังเป็นเดือนที่ดีอยู่นะคะสำหรับคนที่เกิดในราศีกันย์ที่มีครอบครัวแล้วสำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะมันมีไพ่ที่แสดงถึงลักษณะของธาตุดินขึ้นมาถึงสี่ใบนะคะ นั่นหมายถึงชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จะมีความเป็นตัวของตัวเองมากนะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังให้มากในเรื่องของความสัมพันธ์ มันมีลักษณะของไพ่ห้าดาบขึ้นมา แสดงถึงนะคะ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ยพยายามจะควบคุมอีกฝ่ายหนึ่งให้เป็นไปในทางที่ต้องการ ลักษณะของไพ่ห้าดาบคือความขัดแย้ง อุปสรรคในความสัมพันธ์ ที่อาจจะเจอเกิดจากนะคะ การเอาชนะพยายามเอาชนะซึ่งกันและกัน อาจจะเกิดจากนะคะ ความขัดแย้งทางด้านเรื่องของอารมณ์ แล้วก็คำพูด อีโก้ รวมถึงทิฏฐิอคติ บางคนนะคะเหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างรักกัน ต่างฝ่ายต่างห่วงหาอาทรซึ่งกันและกัน แต่เหมือนกับอะค่ะเป็นคนที่ปากแข็งด้วยกันทั้งคู่ พยายามที่จะเอาชนะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ บางคนก็อาจจะมีปัญหากันนะคะ ด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องลักษณะของไพ่ห้าดาบเนี่ยในความสัมพันธ์นะคะไม่มีใครแพ้ แล้วก็ไม่มีใครชนะนะคะ ต่างฝ่ายก็ต่างสูญเสียด้วยกันทั้งคู่ สิ่งที่นะคะจำเป็นที่สุดที่จะทำให้คนทั้งสองคนเนี่ยสามารถไปต่อกันได้นะคะ คือการ ปรับความเข้าใจกันให้อภัยกันยอมรับความแตกต่างซึ่งกันและกัน มันมีลักษณะของไพ่ following your heart เข้ามาพร้อมกับ Eros นะคะ บ่งบอกว่าคนทั้งสองคนจริงๆแล้วนะคะ ต่างคิดถึงกันนะคะ เป็นห่วงเป็นใยกัน แต่เหมือนกับว่าอาจจะปากแข็งด้วยกันทั้งคู่ ชาวราศีกันบางคนอาจจะกำลังคบอยู่กับชาวราศีธาตุเดียวกัน ก็คือคนที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภกันมังกรหรืออาจจะเป็นชาวราศีกุมก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเคยมีปัญหากับคนรักมาแล้วแหละในอดีต อาจจะเป็นเพราะเรื่องนะคะที่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง พยายามจะเอาชนะควบคุมอีกฝ่ายหนึ่ง มันเกิดจากความขัดแย้งนะคะ บางคนก็อาจจะเกิดจากความขัดแย้งด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของคำพูดการเอาชนะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์มันมีลักษณะของไพ่สองถ้วยเข้ามา ขึ้นมาพร้อมกับไพ่สองเหรียญนะคะ อาจจะเป็นจังหวะที่ดีนะคะของการหันหน้ากลับมาพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันใหม่ ลักษณะของสองถ้วยหมายถึงการ ประนีประนอม ความปรองดองนะคะ มีโอกาสได้เคลียร์นะคะ ปมในใจกันหันหน้าเข้าหากัน ความสัมพันธ์นี้นะคะก็สามารถที่จะไปต่อกันได้ มันมีลักษณะของไพ่สองถ้วยขึ้นมาพร้อมกับไพ่ Past Life Relationship ชาวราศีกันบางคนอาจจะโชคดีนะคะ ได้เจอเนื้อคู่ในอดีตชาติ ย้อนกลับเข้ามาเขาคนนี้ทำให้เรามีความรู้สึกนะคะ ผูกพันลึกซึ้งกับเขาอย่างบอกไม่ถูก มันเป็นพลังงานที่นะคะ ทำให้คนสองคนเนี่ยแยกออกจากกันยากมากนะคะ ถ้าใครที่มีปัญหากับคนรักมาในอดีตน่ะ แม่มดน้อยมองว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์น่ะ จะเป็นจังหวะที่ดีนะคะของการปรับความเข้าใจกันเคลียร์ใจกัน แล้วก็ให้อภัยกัน ชาวราศีกันที่เป็นคนโสดนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เป็นปีที่ดีมากๆในการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ มีโอกาสได้พบรักนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้พบเนื้อคู่คนที่ถูกใจด้วย ตามพื้นดวงมีไพ่ Past Life Relationship ขึ้นมาพร้อมกับไพ่สองถ้วย แล้วก็สิบถ้วย เป็นไพ่ความรักที่ดีมากๆนะคะ มันยังตามมาพร้อมกับไพ่ Eros Eros กับ Past Life Relationship นะคะ ลักษณะของ Past Life Relationship เนี่ย คือคู่ในอดีตชาติย้อนกลับเข้ามา บางคนอาจจะมีโอกาสได้พบเจอนะคะ คนในอดีตชาติย้อนกลับเข้ามา มันมีลักษณะของไพ่สองเหรียญขึ้นมานะคะ พร้อมกับไพ่สองถ้วย คนคนนี้อาจจะมีโอกาสเป็นคนที่เกิดอยู่ในราศีธาตุดินธาตุเดียวกันนะคะ ก็คือคนที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภกันมังกร หรืออาจจะเป็นชาวราศีกุมก็ได้ Past life relationship คือคนในอดีตชาติย้อนกลับเข้ามา แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าเขาเป็นคนในอดีตชาติย้อนกลับเข้ามา ลักษณะของคู่ในอดีตชาติคือคนที่เราเคยมีปฏิสัมพันธ์กันมาก่อน เขาอาจจะเคยเป็นคนในครอบครัวเราก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเคยเป็นเพื่อนของเรามาก่อนก็ได้ ซึ่งเมื่อเราเจอเขานะคะ เราจะมี ความรู้สึกผูกพันกับเขาอย่างบอกไม่ถูก ลักษณะของไพ่ past life relationship มันจะมีพลังงานบางอย่าง ที่ดึงดูดคนสองคนนะคะ เข้าหากันอย่างรวดเร็ว ขึ้นมาพร้อมกับไพ่ Eros ด้วย Eros คือคนที่ทำให้เรามีความรู้สึกนะคะ ผูกพันเสน่หา มันเป็นความรู้สึกของอารมณ์นะคะ ที่มากกว่าเหตุผล ไพ่ following your heart นะคะ หมายถึงนะคะ คนโสดนะคะถ้ารักใครชอบใครนะคะ สามารถเปิดเผยความในใจได้ following your heart ก็บอกว่าให้ทำตามหัวใจต้องการ past life relationship เราจะมีความรู้สึกนะคะ ผูกพันกับเขาอย่างไม่เคยรู้สึกมาก่อน แม้เจอกันครั้งแรกเราก็จะมีความรู้สึกลึกซึ้งผูกพันกับเขานะคะ เหมือนกับรู้จักกันมานานแสนนาน บางคนอาจจะมีโอกาสพบรักในที่ทำงานนะคะ financial and career อาจจะเจอกันในสายงานเดียวกันก็ได้ หรืออาจจะ เจอกันเพราะต้องไปทำงานนะคะ มีลักษณะของไพ่ Healing Family Issue เข้ามานะคะ สิบ ถ้วยแล้วก็ สิบ เหรียญ เป็นลักษณะของคนที่รักครอบครัว คนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่มีความรักแล้วก็ผูกพันกับครอบครัวมาก คือครอบครัวของเขาจะต้องมาที่หนึ่ง มันมีลักษณะของไพ่ Worth Waiting for นะคะ ขึ้นมาแล้วจะนานไหมที่จะเจอคนคนนี้ ไพ่ลักษณะของ Worth Waiting for เนี่ยมันยังมีความล่าช้าแล้วก็ความเฉื่อยนะคะ แต่ถ้าคนที่เราพบเจอนะคะ แล้วก็ถูกใจน่ะ เป็นคนที่เกิดอยู่ในราศีธาตุเดียวกันกับเราเนี่ย ความสัมพันธ์น่ะ มันอาจจะค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ค่อยๆพัฒนา แต่นะคะก็มีความมั่นคง บางคนนะคะ คนโสดอาจจะมีการย้อนกลับมาของอดีตคนรักเก่านะ ที่อาจจะเกิดอยู่ในราศีธาตุดิน แล้วก็ราศีกุมก็ได้นะคะ มันอาจจะมีอุปสรรคนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่บ้างในช่วงแรกๆ แต่แม่มดน้อยเชื่อว่านะคะ คนทั้งสองคนก็สามารถนะคะฟันฝ่าอุปสรรคนี้ไปได้ แล้วก็จะพบเจอความรักที่สมหวังในที่สุด แม่มดน้อยขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันย์ทุกๆสถานะนะคะ มีความสุขมากๆ มีความสุขในเดือนแห่งความรัก แล้วก็ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดแม่มดน้อยก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยรบกวนช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไป วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ